ก็สวัสดีครับ อยู่กับผม Sundxyz อีกแล้วนะครับ ก็ตอนนี้อยู่ในซีรีส์เปิดเซิร์ฟ Unturned อีกแล้วนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาสอนวิธีเกี่ยวกับการตั้งค่า permission ในเซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็คือยศในเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะครับ ก็บางส่วนผมอาจจะ setting ไว้ให้เรียบร้อยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะมาบอกว่าตรงไหนคืออะไร เท่าที่ผมรู้นะครับผม ก็อันนี้ไม่ต้องเปิดเซิร์ฟก็ได้ครับ ก็อธิบายอย่างเดียวนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆสำหรับคนที่ไม่รู้จริงๆนะครับผม สำหรับเนี่ยครับ มันก็จะให้ยศเริ่มต้นมาอย่างนี้ ซึ่งมันจะมีแบบเนี้ย มันจะเป็นแบบนี้ครับ มันจะให้มาแบบนี้ครับ มันจะให้มาแบบนี้เลยนะครับ ก็ ถ้าเราอยากให้แบบ คือถ้าเราแบบนี้มันก็จะ เป็นยศเริ่มต้น แล้วก็มีสีที่เรากำหนดไว้นะครับ แล้วก็ใช้คำสั่งอะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะไม่เห็นข้างหน้านะครับ ถ้าเราอยากให้เห็นข้างหน้าให้เราก๊อปตัวนี้นะครับวางปึ๊บ ปึ๊บ ลบอันนี้หนึ่งอัน ทับตรงนี้หนึ่งครั้ง แล้วก็ ลบตรงนี้นะครับ ก็ดูจากตัวอย่างตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็ผมจะก๊อปมานะครับ ง่ายๆเลยนะครับ แล้วก็ผมเขียนว่าผู้เล่น ปกติ Ctrl S เพื่อเซฟเหมือนเดิมครับ มันก็จะไปขึ้นข้างหน้าของผู้เล่นว่าเป็นยศนี้ นะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นด้านหลังของผู้เล่น จะมีอันนี้จะเป็นยศด้านหน้า แล้วก็ ชื่อ แล้วก็ถัดมาอันนี้จะเป็นการใส่ด้านหลังนะครับ ส่วนนี้จะเป็นสีนะครับ โค้ดสีมาจากไหน มาจาก Google ครับ เราเขียนไปเลยครับ โค้ดสี ครับ เว็บแรกเลย เว็บไหนก็ได้ ที่ผมใช้เป็นเว็บนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บมาให้ด้านล่างแล้วกันนะครับผม ก็โค้ดสีก็ก๊อปนี่มาแล้ว อยากให้เป็นสีเหลืองนะก็ก๊อปสีเหลืองมาปึ๊บ ใส่ตรงนี้ปึ๊บปึ๊บ เรียบร้อย Ctrl S Save อะไรอย่างนี้นะครับ นี่ก็เป็น Member อันนี้ก็คือจะแบบแสดงว่า มีใครมียศนี้บ้าง มันจะแสดงเป็นเลข Steam ID ของ หน้าลิงก์โปรไฟล์นะครับ เดี๋ยวอันนี้เราจะไปอธิบายอีกทีคลิปอื่นนะครับผม แล้วก็อันนี้ผมไม่แน่ใจว่านี้คืออะไรนะครับ เหมือนจะจำกัดคนหรือเปล่า ถ้าผมผิดก็ขออภัยจริงๆนะครับ ส่วนนี้จะเป็นพวกคำสั่งที่ยศเนี่ยสามารถใช้ได้นะครับ ก็แล้วแต่ว่า ปลั๊กอินหรือระบบนั้นเนี่ย จะให้เรา setting แบบไหน แต่ถ้าเป็นของตัวเกมเลยเนี่ย ก็จะมีไม่มากก็คือ ทับ i i อย่างเดียว ทับ b ทับ i ทับ u อะไรอย่างนี้ก็แค่นั้นนะครับ เหมือนอย่างอันนี้นะครับ แต่ถ้าเป็น U Essential ที่เราใช้กันก็จะ setting ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปอธิบายละเอียดลึก อีกทีในคลิปหน้านะครับ ก็คลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นมากนะครับ ก็คือ ตรงนี้จะเป็น command นะครับ ก็วิธีตั้งค่าเรา copy มาปุ๊บ ปุ๊บ Ctrl C Ctrl V copy มาวางแล้วก็ใส่เลย TP สมมติตรงนี้ผมจะเปลี่ยนเป็น back back ผมก็ใส่ไป back ตรงนี้ผมจะเปลี่ยนเป็น home home e ก็คือคำสั่งเนี่ยอย่างเช่นเนี่ยทับ kit ใช่ไหมครับ สมมติทับ kit สมมติTPA นะครับ TPA TPA ปึ๊บ ถ้าเราจะให้มันใช้คำสั่งอื่นเนี่ยให้เรากดจุดนะครับ ใช้จุดแทนการเว้นวรรคนะครับ คือในเซิร์ฟเราจะพิมพ์ว่าเว้นวรรคถูกไหมแต่เนี้ยเรามันไม่ให้เว้นวรรคนะครับ ให้พิมพ์จุด แล้วก็คำสั่ง access อะไรอะไรก็ว่าไปนะครับ ให้ใช้ dot หรือจุดเนี่ยแทนเว้นวรรคนะครับผม ก็คำสั่งคร่าวๆ ก็มีประมาณนี้ครับส่วนการสร้างยศใหม่เราก็ดูในถ้าใครใช้ Notepad บวกๆนะ กันไม่งงนะครับ ดูเส้นสีแดงตรงนี้นะครับผม แล้วก็ครอบไปเลยครับ กด double click นะครับ แล้วก็ดูว่ามันเชื่อมไปถึงไหนนะครับ มันก็จะบอกเลยว่าเนี่ย มันมีเส้นแดงบอกเลยว่ามันเชื่อมถึงอันนี้นะครับ ให้เราก๊อปมันถึงอันนี้นะครับ ดูตรงนี้ก่อน อันเนี้ย มันก็จะบอกว่ามันเชื่อมถึงไหน อันนี้จะเป็นเชื่อมของข้างบน อันเนี้ย มาจากไหนไม่รู้นะครับ ก็ลบไปนะครับ มันจะบอกว่าไหนเชื่อมถึงไหน อันนี้เชื่อมถึงอันนี้ อันนี้เชื่อมถึงอันนี้ ก็คือ Notepad บวกเนี่ย มันจะช่วยเราในเรื่องตรงนี้นะครับทำให้เราไม่ตาลายด้วยนะครับผม วิธีตั้งค่าก็มีประมาณนี้อ้อนี่ผมลืมบอกตรงนี้นะครับ ให้ตั้งค่าไว้ก็คือมันจะสามารถใช้คำสั่ง ที่เป็นยศ default default ก็คือยศอันนี้นะครับ ก็คือจะสามารถ ใช้คำสั่งของยศเริ่มต้นได้นะครับ ก็สำหรับแบบยศ VIP เงี้ยแบบยศ VIP เราไม่ต้องมานั่งยัดคำสั่งพวกนี้ซ้ำไงก็คือเราใส่ตัวนี้ไปเลยครับ ใส่ตัวนี้ไปเลยนะครับผม เสร็จแล้วเราก็ใส่คำสั่งที่เราจะให้สำหรับยศ VIP เพิ่มแค่นั้นครับ ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆง่ายๆสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับผมก็ ถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับปลั๊กอินแล้วครับ เราจะเริ่มเข้าที่พวกปลั๊กอิน basic นะครับ ก็จะน่าจะเริ่มที่ U Essential นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมครับ